สวนมากกว่าแต่ว่าเขามีน้องที่เป็นฝ่ายปราบปรามเนี่ยโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว
กองปราบปราม ครับเคย
จริงฝ่ายปราบปรามนี่น่ากลัว
เข้าไปสัมผัส เคยเข้าไปสัมผัสทีนึงก็ไปช่วยลูกความเนาะ เข้าไปนั่งตรงนั้น
น่ากลัวบอกเลย
นั่งตรงนั้นเขาผมไม่ค่อยอยากจะ นั่งแล้วก็ไม่อยากให้เขามาใกล้ตัวพวกผมเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้น
บอกเลยว่าน่ากลัวแล้วไม่อยากพูดมากไปเพราะว่ามันก็จะเป็นการเสียหายต่อสถาบันเขาแต่น้องบอกไว้เลยว่าน่ากลัว
ใช่ แต่ก็
ฝ่ายปราบปรามนี่น่ากลัว
ใช่แต่ก็ต้องให้อำนาจเขานะบางส่วนบางทีถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมันคิดได้สองมุม
บักเกิบบอกว่าทนายนงทนายนบก็แค่นั้น นั้นจะมาเก่ง เกินบักเกิบได้ยังไงรวมกับปวกกระป๋องเพราะยังไงก็ช่างเถอะเก่งไม่เก่งก็ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างมีชีวิตอยู่เนาะส่วนเขาเป็นทนายมาก่อนก็เป็นทนายมาก่อนเราซะอีกนะ
เรา ใช่ ใช
ที่เราไปเห็นใบอนุญาตเขาเนี่ยเขาเป็นทนายมาก่อนนงไม่ได้บอกว่าเกิบไม่เก่งนะ
่
แต่ว่าถ้าเกิดจะมาเหยียดว่าทนายนงทนายนบไม่เก่งเนี่ย
เอาอะไรมาวัดก็ไม่รู้
ก็คือจะไปซีเรียสอ่ะเอาดีกรีมาวัดกันนงก็มีมากกว่าเขาอ่ะ แต่ว่าเอาวิธีการต่อสู้คดีเอามาวัด คดีต่อคดีมันก็ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในคดีเดียวกันแล้วทนายเก่งหรือไม่เก่งน่ะมันไม่ได้ดูผลคดีอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่
มันดูว่าคุณได้ทำหน้าที่ของคุณอย่างดีไหม
ใช่
ทนายไม่มีใครไม่เก่งหรอกค่ะเก่งหมดนั่นแหละ ใช่ไหมพี่นพ
ใช่ คุณจะช่วยลูกความคุณได้ยังไง
เก่งหมดนั่นแหละเขาทำอาชีพนี้มาตั้งนานเขาเก่งเหมือนกันแหละไอ้เกิบก็ ทนายนงถามว่าทนายนงกับทนายนบเก่งไหมอ่ะ เขาเก่งนะถ้าไม่เก่งก็อยู่มาจนถึงตอนนี้ไม่ได้แล้วก็
คือถ้าไม่เก่งก็ไม่สามารถครองอาชีพอยู่จะเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้
อาจจะเป็นคนจนกระจอกงอกง่อยเนาะ <laughs> คือทนายไม่เก่งก็ไม่ได้หมายความว่าคำว่าทนายเก่งจะต้องมีเงินมีทองนะแต่ว่ามันก็เป็นตัววัดเหมือนกันไง มันเป็นตัววัดเหมือนกันว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตการงานของเราไหมอ่ะ
อืม
เราก็ต้องดูนะถ้าทนายบางคนเนี่ยโอ้โหซอมซ่อ คือไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องยากจนก็ต้องลำบากนะ แต่ว่าของเราก็
ใช่เอาตอนนั้น
พอในระดับกลางๆเอาไม่ได้มาอะไรมากเนาะเอาในระดับกลางๆมีศักดิ์ศรีความเป็นอยู่อยู่แบบสบายอ่ะเนาะ
วัด แต่ที่จริงแล้วพวกนี้
แต่ว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งกว่าเขาไม่มาว่า
มันก็มาวัดไม่ได้เหมือนกันเนาะเป็นสิ่งที่
เก่งหรือไม่เก่งก็ช่างเถอะเกิบเองจะเก่งหรือไม่เก่งก็ไม่เกี่ยวกับข้าซะหน่อยนะ เวลาเองเป็นทนายเองเก่งเองก็ช่วยลูกความเองได้นะ ใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับทนายนงเลยเอาอะไรมาทับมาเทียบกันหาพระแสงอะไรอ่ะใช่ไหม เองทำคดีแพ้มันก็ไม่ได้ใช่ว่าทนายนงไปทำให้เองแพ้อ่ะ ใช่ไหมเองก็แพ้เองอ่ะ พอเองทำไม่ได้เข้าท่า มันก็ไม่ เกี่ยวว่าทนายนงไปทำให้เองไม่เข้าท่าแต่เองไม่ดูให้มันดีๆคนอื่นเขาก็วิจารณ์เองได้อะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคดีดังไงคนดังอะแกไปทำคดีคนดังก็ช่วยไม่ได้เนาะ ทนายนงต้องระวังไปทำคดีคนดังก็ต้องระวังใช่ไหม
ใช่
นงก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะสำคัญนะ
<laughs> บอก
สู้คดีอ่ะ
บอกคุณทวีศักดิ์ไม่ได้เช่าบ้านเขาเนาะถูกครับบ้านผมสร้างเอง
ใช่บ้านอีฉันน่ะราคา3 ล้านเป็นอย่างน้อย
<laughs>
เงินไม่ได้กู้ธนาคารด้วยนะมีแต่ค่าทนายทั้งสิ้นนะ
เป็นทนายไม่ได้กู้เงินนะครับบอกงี้
แต่ว่าอาจจะไม่หล่อเท่านายเพราะว่าหัวเราไม่ล้านเหมือนนายเนาะ
<laughs>
ไม่รู้
เกือบ 10
แหม เองจะแค้เองจะแพ้เองจะชนะเองจะดีจะเลวไม่ได้ขึ้นกับทนายนงเลยไม่ต้องเอามาเทียบกันให้มันเสีย คำพูดเสียปากตัวเองหรอกแล้วทนายนงก็ไม่ได้เคยบอกว่าไอ้เหม่งมึงโง่แต่ว่าวิจารณ์คดีว่าเวลาต่อสู้คดีตรงนี้มันน่าจะประเด็นตรงนี้น่าจะยกขึ้นมาต่อสู้นะอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดอะไรหรอกก็เพราะว่าคุณยังวิจารณ์คนอื่นเขาได้คนอื่นเขาก็วิจารณ์คุณได้ก็แค่นั้นน่ะเนาะ
แค่นั้นใช่
มาพูดทำไมใครจะเก่งไม่เก่ง ไม่เกี่ยวเอาว่าใครปากหมาหรือไม่ปากหมาจะดีกว่ามั้ง ใครเป็นคนให้ร้ายคนอื่นบ่อยๆน่ะพูดจาไม่เพราะด่าคนอื่นบ่อยๆตรงนั้นน่ะสำคัญเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่ง สร้างมลทินกับตัวเองอะเนาะ
ใช่ก็คือว่าจะมา
สร้างมลทิน
พูดให้ทนายนงทำไม
ใช่
ทนายนงก็พูดวิจารณ์นายเท่านั้นแหละทำไมนายถึงได้ไปวิจารณ์ไปข่มขู่ชาวบ้านเขาอ่ะก็วิเคราะห์สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ขัดมันขัดต่อกฎหมายแบบนี้ล่ะ
ใช่
จะยังไงจะมาโกรธเราทำไมอ่ะโกรธทำไมล่ะเหม่งไม่ต้องโกรธหรอก เราไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนายนะนายไปแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ดีกว่ามั้ง ใช่ไหม
ครับผม
แล้วทางพี่อุทัยเขาก็ไม่เคยไปว่าอะไร เขาก็วิจารณ์อยู่นะก็ว่ากันไปได้ไม่เป็นไร
อาจารย์นี้
<laughs> เราก็วิจารณ์เขานั่นแหละเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือน